ไปค่ะได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ไปพบลูกค้าค่ะ
ตุ้มนั่นประธานไหนมา
มาพอดี
เดี๋ยว เอาพี่ เอาพี่เจี๊ยบ เอาอีหยังวะ เกิบค่อยแม่ง คุณพลอย คุณทำอะไรกับเกิบฉัน
เป็นอย่างไรเนี่ย
เพิ่งเอามา
เกือบ
เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังอยู่
เพิ่งมาจากบ้าน
เกือบภาษาบักซี่กัน
ไปไปเฮ็ดเวียกเกือบเสียไอ้เกือบขาดใช่ไหม
เอา
มันไม่ได้ใส่นานแล้วพี่เอามาใส่
ไม่ใช่ พี่เจี๊ยบหรือเปล่า
อ่ะซุปนั้นมาหอดไปดิ
อ่ะ คือก็สิห่างเป็นแผ่นคักแถเกือบก็ได้
เอาอ่างไว้แต่ข้างเดียวทั้งสองเลย
มันหลุดออกเลย
ใส่ไปรถมันไป
เออแบบนั้นล่ะ
โบแมนมันยังคือจัง มันเดินไม่ได้ มันติดพื้นบอด